สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ผมก็ อ่า อยู่ในหน้าเลทอีกแล้วนะ ก็จะมาตามหา S นะครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย <laughs> เรียกตัวสุดท้ายดีหรือเปล่า คือก็รู้นะ อ่า ไม่ต้องบอกว่าพี่ตอนนี้เขาเวลตัน สี่สิบหก แล้วอะไรรู้ครับ ทราบมาเหมือนกัน แต่ว่า คงอีกนานนะนะ อืม ก็เลยถือว่าเป็นตัวสุดท้ายของที่เรามีตอนนี้แล้วกัน ก็ ผม จะมาผสมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เปิดการ์ดอีกนิดๆหน่อยๆ <laughs> การ์ดคงเปิดแค่ประมาณ สองถึงสาม แพ็คนะครับ อยู่ที่อารมณ์นะ โอเคนะครับ ก็เริ่มเลยละกัน จะไปอย่างไวนะครับ เพราะว่าพอดีมีธุระ <laughs> เราจะไปไหนเนี่ย <laughs> เพลงย้อนวัยมากเลย เอ่อ ไม่รู้จะพูดอะไร ใครรู้จักเพลงนี้ อ่า ต้องแก่แล้วแน่ๆเลย ลูซี่ เจนไป นี่เลย เอ๊ะ นี่ดีกว่า เดี๋ยว สาวสวยกับชายงาม แวบ โอ้โห นี่ครับ สาวสวยกับชายงาม จัดไป อ่ะนะ แกตกกระป๋องไปแล้ว โอ้โหเหลืออีกไม่เท่าไหร่เองนะครับผม อืม รู้สึก ไอ้ สาวสวยกับชายนะ งามยังอยู่ ออโตฮีนี่นะ โอ้ สวยกันสวยทั้งคู่ พระเจ้าเบนไหมครับ เขาบอกว่าเลือดเบนนี่มาแรงด้วยนะ อืม เอ่อ ผสมต่อ ไปเลย นักธนูด้วยกันครับ กลายเป็นนักดาบดิ นี่นักดาบ นักดาบแต่แม่งถึกเกิน โอ้ อ๋อ เปิดได้สองแพ็คนะครับผม เอาพิธีลายเซ็นเนี่ย เออ อืม เปิดตรงไหนเนี่ย หลอนเลยเจอนักดาบเมื่อกี้ไหม ตรงนี้นะ ว้าบ เชื่อ ผมเปิดแบบไอ้นี้ก่อนเลยนะครับ ดูหัวกัน ไป เฮ้ย ผู้เหยินมันชื่ออะไร <laughs> ผู้เหยิน ลีโอ แล้วเรียกชื่อก็เรียกผิดด้วยนะ มันชื่ออะไรกันแน่ น็อกเหรอ มีแต่สัตว์ประหลาดแล้วมัน เนี่ย แพ็คสุดท้ายแล้วครับ เพลงจบแล้วด้วย พร้อมกับการจบเหตุเช่นเคยเลยนะ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เป็นงี้ทุกคลิปเลย โอ้ย โอ้ โอเคครับ เอส ตัวสุดท้ายของเรา มันก็ยังยังมีตัวสุดท้ายในคลิปถัด <laughs> คลิปถัดไป หรืออาจจะได้โดยไม่ตั้งใจ เวลาอัดคลิปเราไม่เคยจะได้เลย โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ